ขอไข่
เหลือ
ขอขวด
ขวด ของเรา
ขอควาย
ข้าวตา
ขอคน
ขา
ขอระฆัง
ขาขา
งองู
ดูใจจ้า
จอจาน
ตาใช้ดี
จอชิง
ทีดีละ
ชอช้าง
ลาติหนี
ซอโซ่
เธอยาพี
ชอเชอ
เธอพูดได้
ยอผู้หญิง
เธอฟ้า
ดอชดา
ตาหนูหยุดได้
ตอประตัก
ขุดใช้
ตอเป็นฐาน
ขา ชูพูด
ทอลงโท
ตากก็ขาว
ตอผู้เท่า
แล้วก็
นอนิ่งอุ้ยเฉยเฉยเฉย
เงิน
ดอเด็ก
ตั้งมัน
ตอเต่า
ตายกตึก
ทอถุง
ปากคน
ทอทหาร
ตึก
ทอทง
ตะคุณ
นอหนู
ตาไฟ
บอยไม้
ตาเผอ
ปอปลา
ตากบ
ผอพึ่ง
ตกดา
ผอฝา
ขาสองตา
ปอพาน
ขาลาตา
ฟอฟัน
ขาจะใส่ไอ
พอสำเภา
ตาไป
มอม้า
แล้วกูขา
ยอยักษ์
ที่อะไร
รอเรือ
พอไป
ลอลิง
โยใจยัง
วอแหวน
และลงดา
สอสลา
ตาเล็กเต่า
สอฤษี
ที่ อดดา
สอเสือ
เฮล
หอหีบ
เจอค่ะ
รอจุฬา
ขาข้างเหรอ
โออ่าง
ลงลง
ฮอนกฮูก
ตาเจ้า
เย
เย้
ตบมือ
อาเสัต
อาสะ ผิด